วัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Arthh start นี่ผมอยู่ที่ book heaven นะครับ ผมจะให้ทุกคนสำรวจห้องลับนะครับ นี่ผมแต่งตัวมา นี่เท่ไหมครับ ไม่ใช่แต่งตัวจริงนะ แต่งตัวเนี้ยไม่ใช่แต่งตัวเนี้ยครับชมที่ผมเลือกเนี่ยแต่งตัวเนี่ยครับชมไม่ได้แต่งตัวจริงหรอกตัวความจริงผมคือไอ้คลิป Blox Fruits อันนั้นนะครับชม โอเค อันนี้คือห้อง ทางรถไฟนะครับผู้ชม เป็นทางรถไฟ นี่มันก็จะมีห้องลับหนึ่งอุ้ยผมหยุดคลิปก่อน โอเคเมื่อกี้เหมือนวุ่นวายหน่อยครับผู้ชมโอเคเริ่มต่อ ให้คนกดที่ตึกนะครับผู้ชม กดที่ตึกปุ๊บแล้วก็ จะมีเอ้า กด โอ้ลืมกดที่ลูกศรนะครับกดที่ลูกศร นี่ ถ้าเวลาจะออกก็กดนี้ นี่ เห็นไหมครับ นี่เจ๋งว่ะ คนสร้างแมป book heaven นี่แล้วก็จะอยู่ ห้องหนึ่งครับชม เป็นห้องน้ำพุ ว้าว โอเค สำรวจรอบๆได้เลย โอเค โอ้ย ต่อไปอีกที่หนึ่ง อ๋อ ปิดไฟด้วยจะได้ไม่เปลือง โอเค เดี๋ยว กดวิ่งก่อน วิ่ง เพื่อที่จะวิ่ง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 นะ วิ่งวิ่งวิ่ง ต่อไปโซนนั้นนะครับผม สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำนะครับ นี่ กระโดดเล่นได้ กระโดดเล่นได้กระโดด กระโดดเจ็บ นี่มันก็จะสูง สูง นี่ ให้ทุกคนมาตรงนี้ เอ้ยทำไมมันติด ทำไมมันติด เดี๋ยวเปลี่ยนที่ใหม่แล้วเหรอห้องลับเนี่ย เปลี่ยนที่ใหม่แล้วเหรอ เป็นไปได้นะห้องลับ อาจจะยังนี่ เข้าห้องนี้แล้วอุ้ยมืดนะ หาอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ไฟฉายอยู่ไหน นี่ เดี๋ยวเอาเลยมาตรงนี้ เอาอันนี้คือทางไปห้องตู้เซฟนะครับ แล้วก็จะวางระเบิดนี่ผมวางระเบิดให้ดู อุ้ยใครยิงปืนไหมเนี่ยโอ้โหลอย เดี๋ยวผมจะวางระเบิด ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ไม่ นี่ แล้วก็วางระเบิด นี่ มันก็จะมีเงินอยู่ตรงนี้ครับผู้ชม เติด เติดโอเค กี่นาทีวะเนี่ย4 นาที4 นาทีอยู่เลย โอเคครับโอ้ยติดไฟฉาย อะไรเนี่ย ติดอะไร ติดอะไร ไปต่อไปต่อไปต่อได้ หมุน ห้องสักที่นึงมันติดกับห้องลับอันนี้นะ หมู่บ้าจริง ก็ทะลุ เราก็จะมาตรงนี้ โอ้สว่างขึ้นสว่างขึ้น ถ้าเรากดไฟฉายคนอาจจะรู้แล้วถ้าคนอ่ะเล่น Brookhaven นี้ครับปึ๊บ จะเป็นห้องลับอย่างนี้ เจ๋งไหมครับ คุณผู้ชม ถ้าตรงนี้มันปิดเราต้องกดตรงนี้ แล้วก็ไป ถ้าเราจะออกเราก็จะออกตรงนี้แล้วก็ออกที่สระว่ายน้ำ นี่ ทางออกจะอยู่ตรงนี้ ออกเองเด้อ ไปบอกให้แล้ว นี่เราจะไปตรงนี้ ให้เราชิด ชิดชิดชิด แล้วก็จะโผล่ตรงนี้ โอเค แล้วเราจะว่ายน้ำตรงนี้แล้วก็กระโดดนี่แล้วก็จะ โผล่ตรงนี้นะครับเหมือนที่ ผมไอ้นั่นนะผม กระโดดเล่นสักรอบนึงไหม กระโดดเล่นกระโดด เจ็บ มา ก็ เจ็บ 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 ถ้าเจ็บอันเนี้ย โอ้สูงด้วย โอ้ว้าว โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ เป็นไรโอ้ โอ้ เออเออเออโอ้หยุดเล่นเถอะ โอเคนะครับผมต้องขึ้นตรงนี้ เพื่อที่จะ โอ้ยจะไปห้อง อุ๊ ตำรวจเอ้ย ลงก่อน แล้วมันก็จะมีห้องลับอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ตำรวจน่าจะยิงปืนใส่ผมทำไมอ่ะตำรวจเอ้ย เจอระเบิดเจอระเบิดเจอระเบิดโอ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรผิด อะไรของตำรวจ อยากมีเรื่องอ่ะ อยากมีเรื่องไง ไป กด นี่ ไม่ชอบยิงผมผมไม่ได้ทำอะไรผม ยังไม่รู้อีก ผมกำลังจะตามหาห้องลับ ผมกำลังจะตามหาห้องลับ แต่ มันเข้าไม่ได้อะคุณผู้ชม อ๋อ ท่านผู้ชมผมคิดออกแล้ว เขาให้กดตรงนั้นป่ะ เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนตัดคลิป โอเคครับผมว่ามันจะเสียเวลาเกินไปนะครับคิดเองนะดูจากช่องอื่น ต่อไปที่ต่อไป ที่อะไรดีวะเฮลิคอปเตอร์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  เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ยิงอัดเลย ต่อไปบ้านหลังหนึ่งนะครับชม เดี๋ยวผม จะขี่รถ มอเตอร์ไซค์ ผมจะขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับท่านผู้ชม เอ้าอ๋อนึกว่าอุ้ม โอ้ ย บ้านที่มีตู้เซฟ ผมว่าเป็นบ้านแฮกเกอร์แล้วกัน ไปที่บ้านแฮกเกอร์ก่อน บ้านแฮกเกอร์อยู่ไหน The Hack The Hack อยู่ไหน แฮก บ้านแฮกเกอร์นี่ นี่ มาแล้ว บ้านแฮกเกอร์ของเรา แล้วก็จะกดตรงนี้ครับชม ไปบ้านแฮกเกอร์ก่อน แล้วให้เราไปตรงนี้ ให้เราขึ้นลิฟต์ นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับชม อันนี้มันก็จะไม่เป็นห้องลับเท่าไหร่ แต่มันก็มีห้องลับอยู่นะครับชม นั่นคือ ห้องลับตรงนี้ นี่ เป็นห้องลับตรงนี้นะครับชม เป็นห้องลับ เปิดไฟฉายกัน มันจะเป็นเขาเรียกว่าเขาวงกตสองชั้น อันนี้คืออะไร เฮ้ย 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 เออ จะเป็นเขาวงกตอย่างนี้ อ่ะ เอา เดี๋ยวหาทางออกได้ก่อน นี่ โอเค ต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมว่ายังไม่รู้หรอก อีกฝั่งหนึ่งอยู่ไหน คิดเองครับ ฮ่าฮ่า คิดเอง กี่นาทีแล้ววะ 11 นาที โอเค ผมต้องลาคลิปนี้ครับชม ขอให้เจอคลิปหน้าครับชม บ๊ายบายแล้วครับชม บาย